สวัสดีครับ วันนี้มาอร่อยซอยแปดนะครับ จะมาพี่น้องมา ชมครับ อ่าเขาเรียกว่า อร่อยซอยแปดนะครับ อันนี้เมนูอาหารนะครับอ่า ก็ จะมีพวก ขาหมูครับ อ่า พวกขาหมู มีอะไรมั้งไก่เหรอ อ่า มีไก่แบบเป็นน่องๆไก่ตุ๋นมีพะโล้ครับนะ ขาหมูเนี่ยเป็น กระทะกระทะใหญ่เลยครับหม้อใหญ่เลยครับอ่า อ่า เคยมากินแบบเป็น อ่าเกาหลีเนื้อตุ๋นครับ อ่า ชามละเจ็ดสิบบาทครับอ่ามีข้าวเปล่าด้วยครับอ่า ข้าวเปล่าครับประมาณสิบบาทครับอ่า อ่า มีประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีพวกเป็นขนม ขนมเปี๊ยะ ครับ มีขนมเปี๊ยะเนี่ยขนมเปี๊ยะกล่องเป็น เขาเรียกอะไร กระเป๋าคู่เหรอ แพ็คคู่ร้อยหนึ่ง อันเนี้ย อันนี้มันกล่องกล่องอย่างเงี้ย กล่องอย่างนี้ก็คือ กล่องละร้อย ร้อยสี่สิบห้าบาท นะครับ จะเป็นร้านใหญ่ครับอยู่ตรง แถวนี้เขาเรียกอะไรนะหนองแคเหรอ ครับอยู่ในโซนหนองแคนะครับก่อนที่ก่อน ก่อนจะเข้าตัวหนองแคนะครับถ้ามาจากกรุงเทพจะอยู่ซ้ายมือนะครับ อ่าจะ ไอ้นี้มันมีมันเป็น มันเป็น อันนี้เปี๊ยกเปี๊ยกเปี๊ยะไทยเห่า กล่องละกล่องละสี่สิบบาทนะครับเนี่ยราคาเลยสี่สิบบาท ครับอ่า เนื้อในให้ดูเนื้อในเป็นยังไงบ้างครับเนื้อในก็จะประมาณอย่างนี้ อ่านะครับ อืม ไม่ได้แพงมากครับอ่า ไม่ได้แพงมากผ่านมาแถวนี้ก็เลยแวะอยาก แวะเคยแวะหลายครั้งแล้วล่ะครับไม่ไม่ ครับโปรโมทร้านไม่ได้ไม่ได้ค่าคอมอะไรนะครับอันนี้คืออยากให้พี่น้องเผื่อใครผ่านมาแถวนี้ ครับอ่าเผื่อแวะแวะ แวะซื้อได้ครับ อันนี้อ่า อ่าเปี๊ยะอบสด เขาเรียกอะไรนะเนี่ย
ขนมเปี๊ยะอบสด
อ๋อเปี๊ยะอบสดนะครับนี่กล่องเท่าไหร่นะครับ
ร้อยสี่สิบห้าค่ะ
อ๋ออย่างเงี้ยกล่องใหญ่ๆอย่างเงี้ยกล่องร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับ เออกล่องเบ้อเร่อเลย ครับ โอเคนะครับ เยี่ยม